อันนี้อาวิรัตกำลัง ถาก <laughs> โอ้ยดูดิ
หมดนี่รากมัน
อืม ฮะ
อืม
นั่นน่ะโหมันนั่งงั้นเลยนี่ ไฟนะเห็นไหมเนี่ยถ้าอีสีชมพูนี่คือเขาเขาเรียบร้อยไปแล้วเขากินไปแล้ว
นี่นี่เนี่ยมาขูดตรงนี้ค่ะ
มีไหมมีที่เฉาะที่อะไรไหมเนี่ยทำเป็นหลุมมันจ้ะ
นี่เนี่ยขูดตรงเนี้ย ช่องเนี้ย มันน่าจะกินเข้าไปเนี่ย งัดเลยงัดเลย ล่างล่างเออนั่นแหละเอาเอาเลย
อือหือ
อืม พอ
มันรอรากหมดเลยเว้ย มันเป็นคอดิน
อืมดูเห็นไหมเนี่ย
อืมดูไปแล้วเนี่ย อืมรากแห้งแล้วเนี่ย อืม
ถ้าปล่อยไว้มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเนี่ยขูดเลย อ่า
ขูดให้ดำๆมันหมดไปเลย
อ่าใช่ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เจ้าของสวนขูดเองแล้วนะคะไม่ใช่อาละ <laughs> เดี๋ยวเราผสมไอ้ตัวนี้ นี่อ่ะ เดี๋ยวนะ ผสมไหมผสม แบ่งหน้าที่กัน <laughs> แบ่งหน้าที่กัน
นี่เข้าไปลึก
เดี๋ยวนะ
เข้าไปลึกๆอีก
ไม่เป็น
ไม่เป็นกูก็เทใส่น่ะนะ
ในวินัยก็สม สมอะไรเอ้า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายหมดก่อน
เนี่ยตรงนั้นเออ
อันนี้ก็กำลังช่วยกันแข่งขันนะคะคนละไม้คนละมือนะคะ
โอ้เดี๋ยว
นี่ต้นนี้นะคะโอ้โหบอกได้เลยว่าต้นนี้ได้เป็น
เนี่ยถึงข้างบนเลย
เป็นแสนนะนี่ต้นนี้นะ
กำลังมีดอกอยู่เนี่ย
อืม
อืม
กำลังมีดอกด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์
โอ้ยดอกออกแล้วยัง
ใช่เพราะตอนนั้นเอาให้อยู่เอาให้อยู่
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไว้ดอก
เนี่ย เป็นมะเขือพวงเห็นก่อน เนี่ย <laughs> เป็น
พวงเล็ก
เป็นมะเขือพวงน้อยๆนี่
ไข่ปลา
ใคร
อันนี้อัดสารลงไปแล้ว
เนี่ย อ๋อนี่
ไม่ได้อัดเหรอทำไม่ได้เลยอือ
นี่ นี่ เป็นมะเขือพวง อันนี้เรารักษาโรคไฟทอปทอร่านะคะ
ยันตรงนี้เลยเนี่ยเอาให้โบเลย
เดี๋ยวเราถากออกหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราเอาบีโกสปาร์คทา
ต้องอยู่
ทาที่ลำต้นเลยค่ะแต่ตอนนี้เรากำลังเคลียร์ก่อนนะคะ นี่ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ คุณลุงน่าจะเอามาหลายๆอันหน่อยช่วยกัน
กดหัวใจให้หน่อยนะ เชิบเชิบ กดหัวใจให้หน่อยนะ เชิบเชิบ กดหัวใจให้หน่อยนะ เชิบเชิบ กดหัวใจให้หน่อยนะ